สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เครื่องยนต์ดีเซลหรือรถยนต์กระบะนะครับ รถกระบะส่วนมากจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล บางคนไม่รู้นะครับว่า รถกระบะหรือเครื่องยนต์ดีเซลมีหัวเทียนหรือเปล่านะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ แล้วก็หลักการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลแตกต่างจากเบนซินยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้นะครับ มาดูเครื่องยนต์ของรถกระบะนะครับ ส่วนมากนะครับ 99% นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลใช้หลักการทำงานอัดให้เกิดความร้อนแล้วก็ใช้หัวฉีดนะครับ ฉีดน้ำมันเป็นฝอยเพื่อจุดระเบิดนะครับ จะต่างกับเบนซินนะครับ เบนซินจะใช้หัวเทียนในการจุดระเบิดนะครับ หลายคนไม่รู้นะครับว่าเครื่องยนต์ดีเซลหรือรถกระบะนะครับ มีหัวเทียนหรือเปล่านะครับ รถยนต์ดีเซลหรือรถกระบะนะครับ ไม่มีหัวเทียนนะครับ ใช้หัวฉีดนะครับ ใช้หัวฉีด จะมีหัวฉีดนะครับ หัวฉีด หัวฉีดในการฉีดละอองน้ำมันเป็นฝอยเพื่อจุดระเบิดนั่นเองนะครับ มาดูหลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานคร่าวๆนะครับ เวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ จะดูดอากาศนะครับ ดูดอากาศจากด้านนอกนะครับ ดูดอากาศด้านนอกนะครับ โดยเทอร์โบนะครับ จะทำการปั่นนะครับ ปั่นอากาศนะครับ อัดอากาศนะครับ แรงดันต่ำเป็นแรงดันสูงครับ ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับอากาศนะครับ ถ้าอากาศเข้ามาก กล่องก็จะสั่งให้ฉีดน้ำมันเยอะนะครับ ตัวนี้ถ้ามันสกปรก มันจะทำการสั่งกล่องผิดเพี้ยนทำให้รถอืดได้นะครับ หรือสิ้นเปลืองน้ำมันนั่นเอง ตัวนี้ทำหน้าที่ตรวจจับอากาศนะครับ เพื่อจะสั่งกล่องให้ฉีดน้ำมันนะครับ มาดู ตัวนี้นะครับ อากาศเข้าไปนะครับ เวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ จะเกิดสูญญากาศนะครับ ดูดนะครับ เทอร์โบตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเทอร์โบนะครับ เทอร์โบนะครับ ปั่นนะครับ ดูดแล้วปั่นอากาศจากตรงนี้ ปั่นมาครับ ปั่นมาเส้นนี้นะครับ ปั่นมาทำให้เกิดความร้อนนะครับ ผ่านอินเตอร์คูลเลอร์ อินเตอร์คูลเลอร์ก็คือด้านในมันมองไม่เห็นนะ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่อินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้ อินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้ทำหน้าที่ลดอุณหภูมิอากาศที่อัดมา ออกมาท่อนี้นะ ออกจากอินเตอร์มาท่อนี้นะครับ เข้ามานี่นะครับ เข้ามาที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อ ก็จะ อากาศนะครับ อากาศเข้าไปที่ ท่อร่วมไอดีนั่นเองครับ ท่อร่วมไอดี ตัวนี้คือท่อร่วมไอดีนะครับ เห็นไหม ท่อร่วมไอดีนะครับ หัวฉีดก็จะ ฉีดน้ำมันนะครับ ขึ้นอยู่กับ ปริมาณอากาศเข้ามากหรือน้อยนะครับ ตัวนี้จะฉีดตามคำสั่งของกล่องนะครับกล่องนะครับ ตัวนี้เป็น common rail นะครับ common rail แล้ว เห็นครับ หลายท่านไม่รู้นะครับ ว่าเครื่องยนต์ ดีเซลทำงานยังไงนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ก็คือ อัดอากาศแล้วก็ ฉีดน้ำมัน ให้เป็นฝอย เพื่อ ทำการจุดระเบิดนะครับ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ